สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสร้างเมืองแปลงบ้านของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับรายการสร้างเมืองแปลงบ้านเป็นรายการทางการเมืองที่จะนำเสนอแนวทางหลักการหลักวิชาอันนำไปสู่การสร้างประชาธิปไตยอย่างสันติ เพื่อความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ความไพบูลย์ของประเทศและ สันติภาพโลกถาวร ในวันนี้ซึ่งเกือบจะปลายเดือน กันยายน แล้วนะครับ เราได้รับตายายแล้วแล้วก็จะถึงวันส่งตายายงานเดือน10แต่ที่สำคัญ ที่สุดก็คือสิ้นเดือนกันยายนนี้ จะเป็นวันที่1ตุลาคม ซึ่งเป็นวันชาติของจีนใหม่ นะครับ ที่มีมา เกือบ100 ปีแล้ว ตั้งแต่ปฏิวัติ สังคมนิยม และความสัมพันธ์ไทยจีนได้มาถึง เข้า 49 ปีแห่งความสัมพันธ์ อย่างใกล้ชิดสนิทสนมแนบแน่นตั้งแต่ ของสถาบันพระมหากษัตริย์รัฐบาลสภาศาลและองค์การต่างๆเป็นความแนบแน่นที่เรียกกันว่าเป็นพี่น้องกัน วันนี้ ใกล้จะถึงวันชาติจีน แล้วนะครับสิ่งที่ผมจะนำเสนอวันนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่เห็นหน้าเห็นหลังของจีนคือการปฏิวัติเกษตรกรรมซึ่งหมายถึงการปฏิวัติอุตสาหกรรมด้วย วันนี้ผู้ที่จะมา อธิบายถึงจีนใหม่ วันนี้พร้อมทั้งจะนำเรื่องต่างๆที่ท่าน ได้ศึกษาดูงาน ในมิติใหม่ ครับท่านได้ให้เกียรติรายการนี้ ก็คือท่านอุบลศักดิ์บัวหลวงงามสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านเป็นผู้นำเกษตรกรเป็นผู้นำชาวนา เป็นผู้นำ เรียกว่า สันหลังของชาตินะใหญ่มากที่สุดของประเทศ นะแต่ว่าก็มีกรรมกรในยุคทุนนิยมนะ ท่าน ไม่ต้องอธิบายเพราะหลายคนรู้จักท่านชาวนารู้จักหมดอยู่แล้วยังเหลือแต่พวกกรรมกร รู้จักท่านด้วย ปัญหาที่ท่านได้ ไปสาธารณรัฐประชาชนจีนก่อนที่จะเฉลิมฉลองครบรอบ 49 ปีที่วันที่ 1 นี้นะครับ ท่านได้ไปเห็นการเปลี่ยนแปลงทางเกษตรกรรมหรือการปฏิวัติเขียว การผลิตเครื่องจักรการช่วยเหลือเครื่องจักรไปผลิต เกษตรกรรมพร้อมทั้ง มีการบริหารสหกรณ์แล้วก็ไปสู่การตลาดล่วงหน้า ช่วยเรียน ให้ท่านผู้ชม ฟังดูว่ามันก้าวหน้าน่าตกใจแค่ไหนเชิญครับ
ครับก่อนอื่นต้องกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ผมได้รับมอบหมาย และได้รับเชิญจากประเทศจีนให้ไป ศึกษาและก็ ดูการจัดตลาดสินค้า ของประเทศจีนที่เชิญ หลายประเทศมาประมาณ 20 ประเทศ
โอ้ครับครับ
มีการแสดงสินค้าผมรับเชิญไปในนาม ประธานคณะกรรมการกลางกลุ่มเกษตรกรแห่งประเทศไทย ก็ได้มีโอกาสไปศึกษา และมองเห็น ว่าโครงสร้างของประเทศจีนนั้นเนี่ย ทำไมถึงมีความเจริญก้าวหน้าทุกอย่าง ทั้งด้าน จิตใจ ด้านการพัฒนาบุคลากร ก็ต้องยอมรับว่าประเทศจีนนั้นเนี่ย มีประชากรมากพอสมควรมากกว่าคน ทุกประเทศทั่วโลก
ก็ 1,500 ล้านแล้ว
และขณะเดียวกันนั้นพื้นที่ดินเขานั้นเนี่ยใช้แบบอย่างมีคุ้มค่า
โอ้
ก็พูดง่ายๆตามที่ภาษาทางเกษตรเขาเรียกว่าปฏิวัติเขียว
ครับ
ปฏิวัติเขียวคือทำพื้นที่ดินให้สีเขียวให้อุดมสมบูรณ์ นะครับ ตั้งแต่เริ่มผลิตแปรรูปการตลาดแบบครบวงจร นะครับ จะเห็นว่าเมืองประเทศจีนนั้นเนี่ยถ้าไปดูแล้วเนี่ยเขาพัฒนาไปไกลมาก
อืม
เนื่องจากว่า ทั้งเกษตร และ เรียก farmer and labor หรือเกษตรและ
อ๋อ
ผู้ใช้แรงงานเนี่ย
เกษตรอุตสาหกรรมผู้ใช้แรงงานนะ
ก็เรียกว่าเกษตรอุตสาหกรรม
ครับ ครับครับ
ซึ่งเขาจับมือกันและก็ปฏิวัติสังคม เลียนแบบพระพุทธเจ้าเอาระบบสังคมนิยม มาปฏิบัติต่อพี่น้องประชาชน
อ่า ครับ
และก็มีระเบียบวินัยอย่างมาก และมีจิตสำนึกต่อพื้นที่แผ่นดินที่เขาทำมาหากิน
ครับ
ก็จะเห็นว่าวันนี้ ไม่ว่าตั้งแต่ในภาครวมเนี่ย ทั้งผู้ใช้แรงงานทั้งเกษตรกรเนี่ยเขาได้มีการบริหารจัดการแบบครบวงจรแบบทั้งระบบ จะเห็นว่าประเทศจีนนั้นเนี่ยมองถึงว่าภูมิศาสตร์เนี่ย เมืองแต่ละเมืองเนี่ย เขาส่วนใหญ่เป็นอุโมงค์ส่วนใหญ่เจาะอุโมงค์ทั้งเมืองเนี่ยมีแต่ภูเขา
อ่ะ
แต่เขามีระบบขนาน
อ่า อุโมงค์
อุโมงค์ไม่รู้กี่สิบอุโมงค์เลย
ครับ
นะปั๊บ
ยาวๆด้วยนะ
ยาวเรื่อยยาวระดับเดียวกันหมด
อืม
นะแล้วจะไปเจอพื้นที่นาที่เกษตรกรทำเนี่ย
ครับ
ก็เพียงเล็กน้อยเขาทำทุกอย่างจัดระบบไม่ว่าระบบน้ำระบบดิน ระบบอุตสาหกรรมแปรรูป แม้แต่ด้านเทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมือนั้นที่ทันสมัยมาก เพราะฉะนั้นวันนี้โน้ตฮาวต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
จากที่ไปดูใน ตลาดที่เขาโชว์เนี่ยแล้วได้มีโอกาสได้ ท่านผู้ว่า มณฑลได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดกันและก็ได้เชิญไปทานอาหารส่วนตัว
ครับ
และก็เป็นสากลก็ หลายประเทศในอาเซียนเนี่ยก็จะเจอประเทศเวียดนามประเทศลาว ประเทศ
ในอาเซียนนะประเทศในอาเซียน
กัมพูชา หลายจังหวัดก็เป็นกลุ่มย่อยเนี่ยก็ได้คุยได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดกันเยอะเพราะฉะนั้น้วันนี้ก็จะเห็นว่าวันนี้ความพัฒนาเขาก้าวหน้าไปไกล
ครับ โอ
แต่มามองหันมาประเทศเราบ้างเนี่ยหนึ่ง
ครับเป็นยังไง
เรามองแล้วมันดูทั้ง
เอาพูดตรงๆเลยแล้วพูดตรงๆเพราะว่าเราก็ต้องปฏิวัติอยู่ดีอ่ะ
คือมัน คือถ้าหากว่า พี่น้อง ชาวนาชาวไร่หรือเกษตรกรหรือผู้ใช้แรงงานเนี่ยถ้าไม่จับมือกันวางแผน เปลี่ยนแปลงหรือปลดทาสตัวเองเนี่ยถ้ายังอยู่ในจมปักอย่างเดิมๆเนี่ยยังตกอยู่ภายในวงวนกับ เศรษฐกิจการเมืองและสังคมยังเป็นทาสอยู่เนี่ยไม่ได้มีจิตสำนึกวันนี้ผมบอกว่าเอ๊ะเรามามองตัวเหมือนเป็นตัวชี้ขาดไม่ใช่เหมือนที่จะเอาเงินไปแจกไปแถมต่างๆเนี่ยวันนี้เราต้อง พัฒนาบุคลากร
ครับ
พัฒนาบุคคล และสร้างความมั่นคงในอาชีพ และในอนาคตและทำธุรกิจหรือทำมาหากินอย่างมั่นคงยั่งยืนในชีวิตเขาผมเชื่อว่าพื้นฐานก็จะทำให้เกษตรกรมีชีวิตที่ดีขึ้นก็คงจะไม่ต้องมาแบมือหรือขอทาน
นี่เป็นมา92 ปีนะ ไม่ใช่แบมือมาวันสองวันนะท่านนะ
ครับวันนี้ต้องปลุกจิตสำนึกใหม่ว่า
ครับ
หนึ่งต้องสร้าง อุดมการณ์แนวทางความคิด สองพัฒนา การพัฒนาสังคมใหม่ และจะต้องพัฒนาอาชีพส่งเสริมอาชีพ ไม่ใช่ว่าวันนี้อยากกินปลาเอาปลาไปให้ เราต้องสอนวิธีการว่าจะตกปลากินอย่างไรเมื่อเราไม่มีคนอื่นให้แล้วเราจะหากินอย่างไร แต่ประเทศจีนเขาต่างกันของเราเขาพูดปากกัดเท้าถีบดีกว่านะแล้ววันนี้เขาได้พัฒนาหลังจากที่เศรษฐกิจในประเทศเขาเนี่ยฟู่ฟ้ามาก ด้านเทคโนโลยีและผมก็มีโอกาสไปที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ครับ
ไปเชิญจะแลกเปลี่ยนความคิดกันว่าวันนี้ผมก็ถือฐานะที่เคยกำกับดูแลอาชีวะนั้นเนี่ยก็ด้านเทคโนโลยีเนี่ยก็จะแลกเปลี่ยนกันว่าเขายินดีที่จะเอานักศึกษาของเราไปเรียนที่นู่นและเขาก็จะเอานักศึกษาเขามาเรียนที่นี่ และก็จะเอาเทคโนโลยีเอามาอบรมสอนเราเพื่อให้ทันเหตุการณ์สากลของโลกอันนี้ผม ก็รับปากเขาอยู่เหมือนว่าจะประสานงานกับอาชีวะ
อืม
และวิธีการเรียนเนี่ยก็เรียนควบคู่กันไปได้ปริญญา2ใบ
อ๋อครับ
นะทั้งจีนทั้งไทยอันนี้ก็ผมก็แชร์กับอธิการบดีของเขา นะก็มีข้อมูลมาก็ระหว่างนี้กำลังจะประสานงาน
ประสานงานในบ้านเรานะ
ทั้งเราทั้งเขาและจะเอาผู้บริหาร พร้อมเขาพร้อมที่จะรับรองเราและให้ความรู้เราและพร้อมเขาจะมาแชร์ความคิดกันและก็จับมือกันทำงานร่วมกันผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ตระหนักว่าห่วงว่าประเทศจีนจะมาครอบงำประเทศไทยที่เป็นประเทศเล็กกว่านั้นเนี่ยแน่นอนที่สุดรัฐบาลไปจะออกกฎหมายให้ต่างชาติเนี่ยที่มาอยู่อาศัย90กว่าปีนั้นเนี่ยทุกคนก็กังวลว่าเอ๊ะถ้ามาอยู่ถึง90ปีเนี่ยมาทั้งครอบครัวมาครอบครัวเมื่อ ออกมีทายาทออกมาก็จะได้ สัญชาติไทยโดยกำเนิดยกเชื้อชาติแล้วแต่ละประเทศแน่นอนที่สุดวันนี้เราเห็นภาพข่าวต่างๆไม่ว่าประเทศเพื่อนบ้านเรา ร้านค้าปลีกย่อยต่างๆ ไม่ว่าในเมืองต่างๆเนี่ยคงหลายพื้นที่จะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นลูกจ้างของคนไทย
ครับ
เดี๋ยวนี้คนไทยเป็นลูกจ้างจะเห็นเป็นลูกจ้างหมดปรากฏไปไหนมีแต่อย่างเมียนมาดีจีนก็ดีหลายพื้นที่
เป็นเจ้าของแล้ว
เป็นเจ้าของหมดเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ในกฎหมายต่างๆเนี่ยที่กฎหมายห้ามว่าบุคคลต่างชาติเนี่ยต้องทำมาหากินได้แค่ขนาดไหนนั่นเนี่ยก็วันนี้ไม่มีกติกาแล้ว
<laughs>
ประเทศไทยมีกติกา หรือมีกติกาแต่ไม่สามารถปฏิบัติได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมอยากเห็นว่าวันนี้มันต้องวางกรอบของเราว่า เราอย่าไปปิดกั้นผมเคยพูดในสภาหลายหนในครั้งว่าโลกคือประเทศสมัยก่อนประเทศคือจังหวัดจังหวัดคืออำเภอ เพราะฉะนั้นวันนี้โลกไร้พรมแดนอาจจะเห็นว่าวันนี้ไม่รู้ว่าไม่ว่าคนไทยก็ต่างชาติแต่งงานกันก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วตอนนี้
เป็นอินเตอร์หมดแล้ว
เป็นอินเตอร์หมดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยทำยังไงจะให้คนไทยเชื้อชาติไทยบุคคลไทยได้มีชีวิตที่ยั่งยืนมีความสุขมีมาตรฐาน
เอาละ
ครับผม
มันก็ต้องก้าวไปแบ่งที่จีนเขาเรียกว่าจีนใหม่
ครับผม ครับผม
เมื่อก่อนจีนเนี่ย คือยักษ์หลับแห่งเอเชีย
ครับ
ก่อนที่ ประธานเหมาปฏิวัตินะ
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่าคนป่วยแห่งเอเชีย ที่ท่านต้องเป็นหมอเสร็จแล้วว่าต้องรักษาคนป่วยไม่หลับนะ ตื่นแต่ป่วย
แต่เราจะผ่าตัดยังไง
นั่ <laughs> นดิต้อง
วันนี้เราถ้าเราเป็นหมอ
ถึงขั้นผ่าตัดแล้วไม่ใช่ว่าให้ยาทายาแล้ว
รัฐบาลปัจจุบันจะต้องวางแผนผ่าตัดระบบยังไงแต่ถ้าทำไม่ได้ก็บอกมาจะได้ไปช่วยทำให้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ผ่าตัดนั่นดิ ครับ
เราจะเห็นว่าวันนี้เครื่องไม้เครื่องมือเขาเนี่ย ขณะเดียวกันเนี่ย พื้นที่เป็นพันกิโลเมตรเนี่ยนั่งเครื่องรถไฟประมาณ3 ชั่วโมงไม่รู้เอ๊ะวันนี้นั่งรถไฟไม่มีความรู้สึก
นะ
ว่ากึกกักกึกกักเลย
ครับ
ของเราครึ่งครั้งครึ่งครั้ง เดี๋ยวรวมหัวกันรถเบรกกันเป็นอะไรบ้าง
ไม่เป็นไรรถไฟเราเนี่ยจะดีที่สุดในโลก
อะไร เห็นใช่
เพราะว่ามันไม่มีในโลกเขาต้องมาดูงาน นะท่านฟังไว้นะ
ครับผม
อย่างตู้ไม้เนี่ยตู้ชั้น3ที่เห็นวิ่ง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 
อ๋อมาดูของ วัตถุ
วิ่งวิ่งไปลพบุรีเนี่ยโอ้เป็นวัตถุโบราณแล้ว <laughs> ไปลพบุรีบ้านท่าน
อันนั้นมาดูวัตถุโบราณ
วัตถุโบราณ
ณวันนี้เนี่ย เข้าอุโมงค์ไกลๆนะ แล้วเอ้าเห็นไฟวิ่ง เอ๊ะรถวิ่งสวนไม่ใช่เลยไม่รู้สึกเลยว่ารถเราวิ่งเข้าอุโมงค์ไม่มีสวนนะ
ส่วนกัน ไม่มี
ไม่มีมันนิ่งเงียบหมดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นในภาพรวมแล้วเนี่ยผมเห็นด้วยว่าวันนี้เราต้องศึกษาเขา และเอาเทคโนโลยีโน้ตฮาวเขามาและในการค้าขายระหว่างประเทศนั้นเนี่ย ผมได้ปรารภว่าวันนี้สินค้าไทยเนี่ยพูดกับ ท่านผู้ว่ามณฑลเนี่ยว่าสินค้าไทยที่เวลาเข้าไปประเทศ จีนก็ดีเนี่ยต้องผ่านด่านของ ประเทศเขมรทางตะวันออกต้องผ่านเวียดนามเหนือมันถึงจะเข้าได้
ภาษีหลายด่านนะตรวจโรคตรวจ
แล้วว่าจะเข้าได้เนี่ยก็ถูกกักจนเสียหายในภาคใต้ผมเนี่ยประธานกลุ่มเกษตรกรผมส่งยางออกไปขายประเทศจีนเนี่ยต้องไปผ่านมาเลเซียกินหัวคิวก่อน นะและถึงจะไปผ่านได้ผมก็คุยกับเขาว่าวันนี้เราควรจะแลกเปลี่ยนสินค้ากันว่าวันนี้หมายว่า
เดี๋ยวเรามีรถไฟ ความเร็วสูงอยู่แล้วไทยกับ
วันนี้ไกลๆยังไม่ถึง
จีน ถึงโคราชนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกว่าวันนี้ และผมแนะนำว่าวันนี้ ถ้าเราจะซื้อเครื่องไม้เครื่องมือของ ทางจีนเนี่ยผมว่าเงินเราเนี่ยมันต้องเข้าประเทศเขาทำไมไม่ให้เขา มาสร้างผลิตที่เราถ้าจะเอาสินค้าเราและทำยังไงจะเอาสินค้าเราส่งไปให้เขาโดยที่ไม่มีการกีดกันหลายตัวอันนี้
ท่านเจรจาหมดแล้วนะ
ผมได้มีการได้เจรจาได้พูดคุยกับ
ครับครับ
เป็นมณฑล
แม่นี่แน่ช่วยกระทรวงมาช่วยกระทรวงเกษตร
วันนี้ทั้งเกษตรทั้งพาณิชย์ทั้งอุตสาหกรรมเลย
ในตัวแล้ว อุตสาหกรรมนั่น
นะฮะและก็ได้ชวนเขาเนี่ยเพื่อจะมาสร้างโรงงานในเมืองไทย เพื่อจะแปรรูปสินค้าเราโดยเฉพาะอย่างเพื่อนมันสำปะหลังก็ดีเขาต้องการเยอะ ข้าวก็ดีข้าวปีนี้เขามีโควต้าได้คุยว่าเขาให้โควต้าไทยมาประมาณ100,000 ตัน
ครับ
แต่ปรากฏมีบริษัทเดียวไม่ต้องเอ่ยชื่อเอาไปหมดเลย
อ้าว
เอาไปหมดเลยเพราะนี้เดี๋ยวจะต้องคุยกับรัฐมนตรีพาณิชย์
แล้วสหกรณ์ชาวนาไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยแต่นี้ผมก็ขอว่าเป็นโควต้าพิเศษ
อ้าว
ให้เกษตรกรกลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์เนี่ยส่งโดยตรงได้ไหม
ตัวจริง
แล้วจะแปรรูปส่งให้เขาหรือเขาจะมาร่วมแปรรูปกับเราก็ได้นะอันนี้ผมก็ได้เชิญชวนเขา วันนี้เขาก็กำลังจะหา โควต้าให้เรา
ครับ
ให้กลุ่มเกษตรกร
นั่นดีเรามันชาวนาจีนชาวนาไทยมันต้องด้วยกัน
ครับกำลังคุยกับมันอยู่ที่ขั้นตอนของแต่ละมณฑล
ครับ
คือถ้าเราคุยกับผู้ว่าและก็มี เจ้าที่ราชการ ของรัฐบาลกลางเนี่ยก็มาประสานงานให้เราด้วย นะแล้วก็ตามมาประเทศไทยก็ยังตามมาคุยว่าวันนี้
ครับ
หลายอย่างที่เขาจะมาสร้างโรงงานผมถือว่าเป็นทรัพยากรโนว์ฮาวของเขา นะเช่นโรงงานแปรรูปยางก็ดี
ครับ
หรือพลังงานแสงอาทิตย์ก็ดีนะครับอย่างเงี้ยขยะก็ดีทำเป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเมื่อวานก็มีโอกาสได้มาคุยกับผมอีกก็ตามมาคุยอีกนะก็ถือเขาติดตามงานพอสมควร
โอ้โห โอ้โห ตามงานยิกเลย
แสดงว่าเขาทำงานแบบบริหารเขา
ครับ
นี่ก็อยากให้ข้าราชการไทยก็ดีหรือผู้รับผิดชอบติดตามงานแบบนี้บ้าง นะรัฐบาลชุดใหม่เนี่ย
ไม่ท่านต้องเป็นรัฐบาลเองนะเนี่ย
นะก็คิดว่าก็ต้องถามท่านอาจารย์สมพร <laughs> ว่าวันนี้ farmer กับ labor จะจับมือกัน
จับมือจับมือ
ว่าจะไปด้วยกันไหมหรือจะแยกกันทำไม่ได้
จับมือแน่วันที่26กันยาเนี่ย
ครับผม
เพราะว่าเป็นกรรมกรไทยไง
ครับ
มันประกาศแนวทาง
ก็คิดว่าตรงเนี้ยผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ
ครับ
ที่ผมไปครั้งนี้เนี่ยผมถือว่าโชคดีที่ผมได้เห็นภาพต่างๆและได้พบผู้ใหญ่
นั่นดิผมจะมองจินตภาพของท่านว่า ก้าวกระโดดหรือว่ามันไม่ใช่ก้าวกระโดดแล้วก็เรียกว่ามันสปริงบอร์ดเลย
ก็ผมคิดว่าในการเจรจาความเนี่ยเพราะเราก็เคยไปกับรัฐมนตรี เมื่อก่อนเคยไปรัฐมนตรีพาณิชย์ไปค้าขายข้าวกับประเทศจีนเราก็รู้วิธีการเทคนิคว่าทำอย่างไร
นะ อ่า อ่า
ที่จะชื่นชมเขาทำไงจะเอาโน้ตฮาวของเขามา ทำยังไงที่เพราะเขาเป็นประเทศที่มหาอำนาจมีเงิน
สำรองเยอะแยะนะ
เยอะสำรองเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าเราทำได้เนี่ย ผมคิดว่าก็น่าจะช่วยพี่น้องได้
เอาละทีนี้
และเมื่อวานนี้2 วันนี้ผมก็เรียกประชุมกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศ
เชิญ โอ้ครับครับ
มาประชุมที่
รายงานแล้วนะ
มาประชุมเสร็จแล้วก็มาวางแผนว่าผมตั้งคณะทำงานพืชไร่พืชสวนประมงปศุสัตว์
อือฮึ
หรือแต่ละคณะต่างๆให้คณะกรรมการไปศึกษาเก็บข้อมูลทันที
ครับ
และผมจะให้เจรจากับตัวแทนของรัฐบาลจีนนะฮะและเพื่อจะทำยังไงจะผลักดันสินค้าเราที่ direct โดยตรงเลยเราก็จะชวนเนี่ยอาจจะแลกสินค้ากันเช่น บางอย่างผมไปดูโรงงานปัจจัยปุ๋ยเขาเนี่ยเป็นพันๆไร่เขามีรถไฟเข้าไป
อ๋อครับครับ ครับ
ขนในโรงงานเลย
ขน โดยรถไฟเลยนะ
แล้วต้นทุนเขาถูกกว่าแล้ววันนี้ระหว่างขนส่งเนี่ยวันนี้ประเทศไทยเนี่ยใช้ปุ๋ยเนี่ยปีหนึ่งประมาณ600,000
อือฮึ
ล้านที่เอาเงินออกไปต่างประเทศ
ซื้อปุ๋ยนี่นะ
ซื้อปุ๋ยจากต่างประเทศยูเรียเนี่ย
อืม
แต่5-6 เสือเนี่ย ไปซื้อมาจากต่างประเทศต้องเอาเงินประเทศไทยออกไป ต่างประเทศผมก็คิดว่าเอ๊ะ
พูดไปก็น่าเสียดายนะ
แล้วผมวันนี้ทำไมไม่คิดล่ะ
ห ลายสิบปีแล้ว
วันนี้ ปัจจัยการผลิตเนี่ยมันก็อยู่ในเมืองไทยเยอะอย่างเช่น วัตถุต่างๆเช่นชัยภูมิลพบุรีเนี่ย
มี
มีทรัพยากรตรงนี้
ครับมีวัตถุดิบเยอะเลย
มีคุณภาพวัตถุดิบเยอะและขณะเดียวกันเราซื้อวัตถุดิบเข้ามาเนี่ย
เอาละเป็นนั้นว่า
ครับผม
อันนี้คือที่ท่านไปดู ทีนี้ระหว่างความสัมพันธ์ที่ท่านไปเนี่ย กับความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่หรือมณฑลระดับมณฑลระดับ รัฐบาลกลางเนี่ยเขามีความสัมพันธ์ต่อไทยยังไงบ้างครับความรู้สึกครับ
ก็รู้สึกว่าวันนี้ถ้าผมไปด้าน ศึกษาที่มหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับ
เขาอยากจะให้โอกาสประเทศไทยเขาอยากมาช่วยประเทศไทย
ก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่ดีแล้วเพื่อนบ้านอาเซียนหรือ20ประเทศที่ท่านไปด้วยนี่ได้แลกเปลี่ยนความเห็นกันไหม
นะครับผม ก็ได้คุยกันเพียงสั้นๆฮะได้คุยกันแชร์กันสั้นๆเพราะระหว่างวงส่วน
ต่อไปเราต้องนำขยายคุยทั้งอาเซียนนะ
ก็ได้คุยกันอย่างเพื่อนลาวเนี่ยเพื่อน
ครับ
พอเอ่ยชื่ออุบลศักดิ์เขาบอกบัวลุงงามเลย เขาคือเพื่อนบ้านเนี่ยรู้จักเพราะเขาจะดูข่าวต่างๆเขาบอกผมรู้จักอุบลศักดิ์บัวลุงงามมานานแล้ว
ครับ ผู้นำเกษตรกรตัวจริงมาจริง
แล้วก็ได้คุยกันก็ได้แลกเปลี่ยนหาแต่ทางเพราะว่าหนึ่ง ตอนประเทศลาวเนี่ยเราถ้าพระเทพท่านรับสั่งให้ไปสร้างวิทยาลัย อาชีวะที่
อาชีวะครับ
ประเทศลาว
ครับครับ
สร้างวันสองสามโรงเรียนแล้วผมได้มีโอกาสไปศึกษาวันนี้ก็กลายเป็นมหาวิทยาลัยแล้วก็ที่ว่าวันนี้ผมก็ชื่นชมนิดว่าพระเทพได้มองการไกลเขาบอกถ้าจะให้ด้านอาชีวะด้านศึกษาประเทศไทยสูงขึ้นไปมากเนี่ยแต่ถ้าเพื่อนบ้านเนี่ยยังพูดกันไม่รู้เรื่องเนี่ย
ครับ ไม่ได้
ท่านก็บอกว่าขยายไปที่ทั้ง
เขมรด้วย
เขมรเราไปสร้างฮะ
แถมเวียดนาม
เวียดนามนี่ ส่วนรุ่นผมเป็นนายกเนี่ยไม่ชุดก่อนเนี่ยผมเป็นนายกสภาอาชีวะเนี่ยก็จะมี ส่งเจ้าที่ไปครับผม
เอาละเป็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนก็ดีขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนหรือรัฐก็ดีขึ้นซึ่งมันจะเฉลิมฉลอง50 ปีปีหน้า
ครับผม
ซึ่ง ท่านต้องทำโปรแกรมจัดรายการที่ยิ่งใหญ่นะ
ครับผม ครับ
เพื่อให้เกษตรกรของเราเนี่ยได้ไปดูงานได้ไปศึกษาเอาให้ทุกสาขาอาชีพเลยนะท่านนะ
ก็ผมก็ต่างนี้ต้องมาเรียบทบาทประเทศไทยเนี่ยต้องมาบทบาททบทวนตัวเองและก็มาวางแผนยุทธศาสตร์
เอาละ
นะอันนี้ส่วนสายเกษตรผมเนี่ยผมเตรียมการผมแล้วและผมจะทางท่านผู้ว่ามณฑลเนี่ยก็จะเชิญผมไป
ผม เอาละ
นะครับผม
เป็นนั้นว่าเราต้องเตรียมเกษตรกรเราเพื่อเริ่มเฉลิมฉลอง50 ปี ความสัมพันธ์ไทยจีนนะ
ครับผม
ก็เริ่มได้ตั้งแต่1 ตุลาคมนี่แหละไม่จำเป็นต้องเริ่มใกล้ๆ2
เริ่มผมเริ่มตั้ง2 วันแล้วครับ
วันแล้วนะโอ้โหยินดี
ครับผมเริ่มประชุม ผมเรียกมาลงมาปั๊บผมก็
อ้าว
สั่งประชุมทุกภาคมาประชุมและวันพรุ่งนี้ก็จะประชุม20 จังหวัดภาคอีสาน
ครับ
ที่ขอนแก่น
อ๋อ
ก็จะเรียกผู้นำประธานจังหวัดประธานอำเภอมาเพื่อให้แนวทางว่าวันนี้คุณต้องรีบทำ
อ้าว
ถ้าหากคุณช้าคุณไม่ทันกินละ
แหม ผมดูฟังท่านแล้วเนี่ยดูเกษตรกรไทยจะปฏิวัติแล้วเนี่ย
ก็คิดว่า
คิดว่านะ
ไม่ได้คิดว่าตั้งใจ
ตั้งใจครับเรียกว่า
ส่วนว่า
การปฏิวัติเขียวในเมืองไทย
ครับผม
ต้องทำให้สำเร็จนะ
แต่ต้องทำให้ประเทศไทยมันเป็นสีเขียว
เป็นประชาธิปไตยก่อนดิเป็นประชาธิปไตยก่อนแล้วก็เป็นสีเขียว
พืชผลเสร็จสีเขียว มันควบคู่ขนานเลยผมไม่มีเวลารอแล้ว
เอาคู่ขนานนะ
ว่าคือประชาธิปไตยก็ทำไป
เอาทีนี้ตัดหน่อย เอาเรื่องอัปเดตหน่อย ท่านนายกอิงประชุมครม.นัดแรกเนี่ย มี 3,000 ล้านตั้งศูนย์แก้ปัญหาอุทกภัยเนี่ยท่านมีอะไรจะพูดจะคุยบ้างเรื่องนี้เชิญครับ
คือวันนี้ผมคิดว่าวิธีการตรงนี้เนี่ยมันต้องวางแผนล่วงหน้าคือไม่ใช่เอาเม็ดเงินไปบริหารไปแจกไปจ่ายให้เขามีความสุขไม่ใช่ วันนี้ผมว่าโครงการผันน้ำโขงเลยชีมูลป่าสักโครงการผันน้ำโขงกกอีกน่าจะเราสื่อต่อพาเพราะตัวอย่างไม่เห็นดูเลยเนี่ยนี่คือโครงการผันน้ำโขงเลยชีมูลป่าสักนะที่ผ่านสภาแล้วนะ นี่โครงการผันน้ำโขง กกอีน่าจะพยาป่าสักแม่กลองจีน วิธีการทำหมดเดียวเสร็จเรียบร้อยสภาเป็นเล่มแล้ว
ท่านทำโมเดลไว้หมดแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วผมอยากให้ทำ
แต่ตอนนี้มันเฉพาะหน้า 3,000 ล้านนะ
ตอนนี้ถ้าวางแผนล่วงหน้าเลยว่าขณะนี้เราเห็นแล้วว่าน้ำ เวลามากมากเลยยังไงเราก็คำนวณข้ามมาขนาดไหนเตรียมวัดไว้เลยล่วงหน้าเตรียมวางแผนของมันก่อสร้างทำเพื่อรองรับในอนาคต ส่วนที่ เยียวยาพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความอนุเคราะห์เพราะว่าเพื่อนบ้านเราพี่น้องเราเนี่ยมีความจำเป็นเดือดร้อนก็จะต้อง
ก็ ภาคเอกชนก็ช่วยเยอะ
อันนี้ต้องขอบคุณแทน
หลายส่วนช่วยเยอะนั่น
พี่น้องเกษตรกรผมที่ต้องรับอานิสงส์ตรงนี้
ดีครับ อ่าฮะ
อันนี้ก็ชื่นชม
ครับ
ก็ขอบคุณแต่ขณะเดียวกันต้องทำงานคู่ขนานไปนะต้องทำงานคู่ขนานเพื่อให้เห็นว่า
เอา ละท่านได้ขอบคุณประชาชนที่ไปบริจาคไปช่วยนะ
ครับผม
ราชการก็ดี ส่วนต่างๆก็ดี เกี่ยวกับ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ดีนะ
ครับผม
ได้ช่วยกันทุกแรงใจ เพราะงั้นท่านอุบลศักดิ์เนี่ยท่าน ต้อง ขอบคุณไปยังส่วนต่างๆเพราะท่านเป็นตัวแทนเกษตรกรรมนี่
ครับผม อันนี้ก็ขอบคุณอยู่แล้วก็ติดตามตลอดเวลาช่วงไป
เอาครับ
อยู่ประเทศจีนเนี่ยก็จะมีให้พวกเนี่ยจะรายงานอยู่ตลอดเวลาพวกกลุ่มเกษตรกรก็ ส่งข่าวตลอดเวลาครับ
เอาละ อันนี้ก็ครบถ้วนแล้ว ที่ท่านได้รายงานต่อเกษตรกร
ครับผม
กรรมกรประชาชน
แล้วก็ฝากกันบ้านให้พี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศ
นะ อ่าฮะ
ทุกจังหวัดทุกอำเภอเตรียมตัววางแผนแม่บททำพิมพ์เขียวของตัวเองวางแผนกันเองคิดเองว่าพื้นที่ของตัวเองเนี่ยเหมาะสมจะทำอะไรมีดินมีน้ำทำไงว่าไปครับผม
เอาละก็ปฏิวัติเขียวว่างั้นปฏิวัติเขียว
ต้องทำทั้งระบบครับ
ปฏิวัติทั้งระบบปฏิวัติการเมืองด้วยไหม
ก็ถ้าไม่มีการเมืองด้วย มันก็แก้ปัญหาไม่ได้
เอาการเมืองเป็นประชาธิปไตยหรือเปล่า
ไปแต่วันนี้ถามว่าประชาธิปไตยของใครประชาธิปไตยเพื่อเลือกตั้งหรือเพื่อไตยเพื่อไปลงคะแนนเสียงไม่ใช่
ต่อไปเราเป็นประชาธิปไตยของ
ของประชาชน
ประชาชนนะ
มันประชาชนต้องเข้าใจต้องปลด
เอาละ ครับ เอา ได้
ความคิดตัวเอง
ครบแล้ว
ครับผมครับ
ผมก็ต้อง ขอบคุณท่าน อุบลศักดิ์อย่างยิ่งนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ท่านผู้ชมท่านฟังที่เคารพครับเราได้นำเสนอ มิติใหม่เรื่องของการปฏิวัติเขียวหรือการปฏิวัติเกษตรกรรมในไทยกับจีน ซึ่ง เรายังมี ปัญหาที่ได้คุยกันอีกเยอะนะครับคุณอุบลศักดิ์ท่านเป็นผู้นำ เกษตรกรตัวจริงเสียงจริงมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้ววันนี้เอาการเมืองแล้วนะครับก็ร่วมกับกรรมกรนะท่านนะ
ครับผม
ครับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว กับผมขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมท่านฟังที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดตั้งแต่ต้นกับผมพร้อมทั้งคุณอุบลศักดิ์บัวหลงงามจะขอกราบลาท่านผู้ชมท่านฟังด้วยเวลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ